สักททยสบายดีพี่น้องวันนี้ข้ามาหดสวนแหละแดดแห้งๆเนาะมาเบิ่งเก็บกาแฟเนาะนี่วิธีเก็บกาแฟนี่มันมากซุกเข,ขาเก็บไปแล้วนยังแต่มากดิบพี่น้อง Eu แต่ว่าเรือดำนอยนี่เอกกรเก็บนะพี่น้องนะนี่มีตัวเฮียเอาก็เอา i'm So you, know. oh, okay. you say là. ได้สอบแล้ววตุ๊กก็เลือมจอดรถอยู่พี่บัวล้ายดอกเนาะก็เลยว่าคิดแต่ว่าจังสิไปเอาเครื่องนะก็เลยคีข้าไปเลยขัดถอยลังขึ้นอย่างเงี้ย ีนางโมบรันเหไ้เด็นี่ะพ่อมพ้อมแทงปูปลาแทงกลองพิลเอ้าผู้มานกมานได้ได้เด้อ

อ้าวดะเวทีมงานโนงยามมีปรากฏ3 4คนแทงเอาแทงเอาเบาะกลายเฮอะค่ะแบบหน่วยน้องลูกค้าอัน้บ่ได้อญตี้เฮแบบแงจุงใจเด้ยนย่ห่เฮ้ําเ่ใจตึงเบาตี้เอ้ย

ได้ตาแล้วบ่แม่พิกตาได้ตาใหญ่แล้วเนาะไ่แน่เนาะบ่เหยียบเกาะเนาะยยังรึนนเอเออมันออกจากตีนเฮาัเก็จเตะหน้าอ้